สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับมาอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันในช่วงค่ำๆนะครับนะในยามค่ำๆของเรานะครับ ดูที่พี่นะครับนะได้อะไรมาบ้างนะครับหนึ่งถุงครับพี่นะมาถึงเล่นเลยนะครับ อยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับ มากันทั้งวันจริงๆนะครับในชุดนี้นะก็มาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยกันดีกว่าที่นะครับแล้วมีอะไรบ้างนะครับ มารายการแรกเลยนะครับขอเปิดประเดิมเลยพี่นะครับอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับพี่ลองดูหน้าพระดินะครับบอกแล้วหน้าพระของเราพี่นะได้มาผมได้เลยนะครับไม่ดึงไม่ยืดเยื้อนะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นใครไวใครได้นะครับตามสไตล์เราเลยพี่นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับสำหรับนะครับรายการแรกแล้วกันพี่นะเปิดประเดิมไปด้วยนะครับหลวงพ่อทบครับพี่โอ้โหแล้วดูเนื้อเนี่ยไม่ใช่เนื้อแบบก็เรียกเนื้อห่างๆไม่เอาพี่มันต้องให้เก่าเลยนะครับเก่าลึกปึ๊กปักนี่ดูเนื้อเนี่ย นี่เนื้อหลวงพ่อทบเนี่ยนะพี่ดูโซนเนื้อเขาเนี่ย นี่คือเนื้อหลวงพ่อทบนี่พี่นะเป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับเนื้อสวยจริงตะไบด้านล่างนี่แห้งไว้หมดแล้วพี่นะพี่จ๋าเห็นไหมตะไบด้านล่างนี่แห้งไปหมดแล้วนะครับเอา300พี่นะครับหลวงพ่อทบนะโอ้พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงพี่นะพื้นที่รู้จักกันดีนะครับพื้นที่รู้จักกันดีพี่ เอาไปสัก300 บาทนะครับมาดิพี่นะ300 บาทนะพี่นะนะครับองค์ต่อไปแล้วต่อไปเป็นวัดเกตครับพี่นี่เดี๋ยวพี่ดูเนื้อเนี่ยเอาดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะพี่นะนะครับอยากได้โทรมานะครับโทรมาผมได้เลยนี่ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูมวลสารได้นะครับพระบ้านๆแบบนี้ไม่ได้อย่าพลาดนะครับพี่ใหญ่อย่าพลาดนะใครไวใครได้พี่สไตล์เลยนะครับในหูเป็นเสี้ยวหูเป็นแท่งเลยพี่นะครับมวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับในช่วงอกวงแขนคมนะครับช่วงอกและวงแขนนี่ของเขาคมกริบเลยนะพระกดพิมพ์พี่เห็นไหมเป็นฉากเป็นแท่งเลยนะครับเนื้อสวยมากด้านหลัง ผมเอา300พี่นะครับวัดเกตนะครับพี่จ๋าวัดเกตรายการที่2เนี่ยเอาไป300 บาทนะครับถือว่าได้เลิกได้ยามแบ่งกันเลยดีกว่านี่นะครับไม่มีดึงนะครับของเราไม่มีดึงอยู่แล้วใส่กันแหลกนะครับพี่จ๋าใส่กันแหลกนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นพ่อปานครับพี่นะครับเป็นพิมพ์โบราณ นี่ครับพี่นะหลวงพ่อปานพี่นะพิมพ์โบราณอุดล่างดูง่าย นะครับพี่จ๋าอุดล่างดูง่ายนะครับพิมพ์โบราณนะพี่นะนะครับอันนี้คือแบบเขาเรียกอะไรจัดมาแบบแบ่งให้พี่สมาชิกอะนะครับในช่วงรอบเย็นนะเอาไปอีก300นะครับอุดล่างนะครับพิมพ์โบราณเนี่ยพี่นะหลวงพ่อปานเนี่ยพี่วัดบางนมโคนะ300 บาทนะครับเอาไปดิพี่นะครับ300แล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับด้านล่างมีอะไรบ้างเอ้ยองค์นี้พี่ผมแปลกอย่างหนึ่งนะมันเป็นบางขุนพรหมแน่นอนเลยเป็นพระลงกู่เอางี้ว่าใช้คำว่าพระลงกู่ดีกว่านะครับแต่ด้านหลังเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าเป็นร่องรอยธรรมดาแต่สังเกตดีๆพี่เห็นไหมคล้ายๆรูปเจดีย์ไหม โอ้โหแล้วมันเขาเรียกว่ามันลบเลือนไปแล้วอ่ะพี่ใช่ไหมผ่านการเวลาผ่านการแขวนผ่านการใช้มันก็ตื้นดิพี่ นะครับแต่เนื้อเขาสวยเลยล่ะแต่พิมพ์มันจะตื้นๆหน่อยเพราะว่าเขาแขวนมาพี่นะเหมือนเป็นคือแบบดูแล้วเป็นพระลงกุนะครับอันนี้คือเราพิจารณาไปพร้อมๆกันนะผมว่าดูแล้วเป็นพระลงกุพี่ เนี่ย พระลงกุชัดเจนมาก เนื้อสวยๆพี่ ด้านหลังตรงนี้ผมมุมมองผมว่ามองเป็นรูปเจดีย์นะ เอา เอา300 บาทนะครับไม่ต้องเปลี่ยนที่เขียนราคาหรอกน่าจะมีองค์เดียวอะรูปแบบนี้มันไม่เคยเจอพี่เอาไป300 บาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองไว้300 บาทนะครับเอาผมใส่ซองไว้ให้นะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแล้วก็เหรียญเนี่ยพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับวันนี้ได้เหรียญมาด้วยนี่เหรียญดำกิ๊บเลยนะครับรมดำเดิมพี่ นะครับเหรียญพ่อเกษมนะ นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญปี17ครับพี่นะครับมีตัวต่อใช่ไหมรูปกงจักรนะ ใช่ไหมเนี่ยตรงบน17อ่ะมันรูปกงจักรครับพี่นะครับเอา300นะครับหลวงพ่อเกษมพี่ ได้มาแบบนี้เลยนะเอา300 บาทนะครับเป็นเหรียญ พ่อเกษมนะครับ300 บาทนะครับเหรียญพ่อเกษมนะครับด้านนี้มีอะไรบ้างอ่ะด้านนี้มีอะไรบ้างเอาหลวงปู่ทวดนะครับใช่ไหมนี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับลมดำนะดำแห้งๆเลยพี่ นะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะหลังหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญรูปทรงเสมาครับพี่นะครับพี่จ๋าเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะ เนี่ยปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะ รูปทรงเสมาเอา ไป300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะพี่หลังหลวงปู่ทิมนะรูปทรงเสมาไป300นะครับปู่ทวดปู่ทิม ปู่ทวดปู่ทิมแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับเป็นพระสมเด็จ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับหลวงสิทธิการนี่หลวงวิจารณ์หลวงสิทธิการครับพี่นะครับฟอร์มพิมพ์พระจะล่ำนี่ดูเลยฟอร์มพิมพ์พระล่ำปึ๊กเลยเห็นไหมนะครับเส้นซุ้มหนาฟอร์มพระองค์พระนะครับสวดทรงองค์เอวพระหนา เนี่ย เห็นไหมหนาปึ๊กเลยนะครับด้านข้างรอยตัด นี่ครับด้านข้างและรอยตัดนะครับธรรมชาติชัดเจนครับพี่ นี่ครับอันนี้เป็นของหลวงสิทธิการเอา300 บาทนะครับเนื้อหาผิวพรรณพระธรรมชาติมันเป็นพระแบบผมได้มาเดิมๆเลยพี่ผมเล่นให้เลยนะสดๆครับพี่ไม่มีการมาแบบว่ามาคัดมาแยกนะผมเล่นให้สดๆเลยเอาไป300นะครับพอมาถึงผมเล่นให้เลยนะครับมันจะได้สนุกนะครับไม่ต้องไปคัดนะครับพระมันจะได้แบบมันๆนะครับ นะครับคัดมันก็น่าจืดดิพี่พระใช่ไหมนะครับคัดออกอ่ะนี่มาถึงเล่นให้เลยนะครับสดๆนะครับราคาเดียวด้วยของผมอ่ะนะครับราคาเดียวด้วยนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนี่ดูเม็ดไข่ปลานี่พี่นับ100 ปี ดูเม็ดไข่ปลาเนี่ยนะครับเม็ดมวลสารเม็ดไข่ปลา นะครับคาบ เห็นไหมพี่เห็นคาบไหม นะครับพี่เห็นคาบไหมจ๊ะสวยจริงนะครับว่าสวยจริงสวยเดิมไหมพี่นับ100 ปีนะ100 ปีวัดระฆังดูเนื้อได้เลยพี่ดูเนื้อดูพิมพ์เนี่ยเอียงให้ดูเนี่ยนะครับแล้วดูด้านหลังนะด้านหลังก็เนี่ยแม้ตายางเนี่ยแต่เขาแขวนพี่พระเขาแขวนพระเขาใช้ เห็นไหมเนี่ยรอยมวลสารรอยยุบรอยย่นเห็นไหม รอยการเซ็ตตัวเนี่ย เอา300นะครับ100 ปีวัดระฆังนะเอา300 บาทนะครับนี่ไปพี่แล้วแบ่ง นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อแจงนะพิษณุโลกพี่มาพร้อมตะกรุดนะอันนี้รูปหล่อท่านนะครับรูปหล่อมาพร้อมกับตะกรุดครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อแจง นะครับพี่ๆจ๋ารูปหล่อหลวงพ่อแจงนะ รูปหล่อมาพร้อมกับตะกรุด นะครับอันนี้จะเป็น2อุด นะครับเนี่ยดูดิ2อุดนะ แล้วพ่อแจงนะมาพร้อมกับตะกรุดเดี๋ยวผมให้ชุดเดียวเลยนะครับง่ายๆพี่มีรอยจาน นะครับพี่จ๋านี่มีรอยจานนะครับเห็นรอยจงรอยจานเขาไหมเนี่ยนะครับธรรมชาตินะ นี่แขวนใช้มาจริงๆก็พี่รอยจานเดิมนะครับเอาชุดนี้นะให้ทั้งถุงเนี่ยไป300พี่ นะครับหลวงพ่อแจงครับพี่นะครับพิษณุโลกนะพระสายพิษณุโลกจ๋าเอาไปทั้งคู่เลย300นะครับ300แล้วก็พระสมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นจัดว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แต่เขาบอกว่าด้านหลังครับพี่นะครับมันจะเป็นรอยกระเทาะอันนี้เป็นพระบ้านพี่ดูเนื้อเนี่ยกระเทาะด้านในเห็นมวลสารเลย นะครับเนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ดูเนี่ยดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมดูโซนเนื้อดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับและดูธรรมชาตินะพี่นัทนะครับเนื้อใสเก่าแก่งครับพี่นะครับรอยปีรอยแยะนะครับมีทั่วรอบองค์ เห็นไหมรอยปีรอยแยะมีทั่วแล้วมีรอบองค์เลยพี่นะครับมวลสารเป็นเม็ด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 เลยดูเนื้อเนี่ย นะครับมวลสารเป็นเม็ดเลยเนี่ย พระสวยนะครับพระสวยพระเดิมครับพี่ นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย แกร่งเก่าใสหนึกและนุ่มนะครับองค์นี้เอา320นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะมวลสารด้านหลังนี่เป็นก้อนมวลสารเลยนะเอาไป320บาทนะครับ นะครับราคาแบ่งอะพี่320บาทนะครับมา320นะครับ320บาทเดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปองค์นี้เลยพี่นะองค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับเป็นเนื้อคล้ายๆแบบตะกั่วเก่าๆอ่ะพี่นะครับเป็นพิมพ์ชะลูดอ่ะ นะครับพี่จ๋าเป็นพระปิตาออกแบบว่าออกแนวแบบพิมพ์ชะลูดอ่ะพี่เนื้อโอ้โหเป็นเนื้อแบบเขาใช้ว่าเนื้อตะกั่วเขาเก่าอ่ะเก่าและเก่ามาก นะครับเก่าและเก่ามากนะครับดูเนื้อดิ เอา300นะครับเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะ300บาทนะครับคือมันน่าค้นหาดิพี่นะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะใช้ว่าลึกลับและน่าค้นหานะครับ300บาทนะครับ องค์ต่อไปนี่รูปนี่หลวงพ่อเงินครับพี่นะอยู่ในกรอบนี่ก็ยังไม่ได้แกะดูเลยพี่มาเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะพี่ๆได้รับชมแบบเขาเรียกอะไรแบบใกล้ชิดเลยต้องแกะนะครับแกะให้รับชมแบบใกล้ๆเลยพี่นะครับแกะให้รับชมไปพร้อมกันโอ้พระเนื้อเดิมมากพี่นะครับพระเนื้อเดิมมากดูเนื้อเนี่ย นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เห็นไหมเนื้อผิวพรรณธรรมชาตินะครับพี่ๆเนื้อผิวพรรณและธรรมชาติ ของเขาเก่าจริงพี่นะครับรอยช่อเดิม เห็นไหมเก่าจริงรอยช่อเดิมครับพี่ เอา300บาทนะครับอยู่ในกรอบเลยเนี่ยใส่กรอบให้เหมือนเดิม300บาทนะครับนี่มันแน่นอนนะครับอยู่กับเราพี่นะครับมันแน่นอน300บาทนะครับ300บาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่สำหรับองค์ต่อไปในพี่นันนะครับเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับหลวงพ่อพรหมมาช่องแคนะครับเป็นเนื้อตะกั่วอันนี้ไขตะกั่วขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับเห็นไหมเม็ดขาวๆขึ้นคุมเลยพี่เห็นไหมเม็ดขาวๆนี่พี่นะครับขึ้นคุมเลยพี่นะครับตะกั่วนี่ดูเนี่ย เป็นรอยธรรมชาติเห็นไหม โอ้ไข่ขาวๆขึ้นคุมเลย เอา300พี่เนี่ยหลวงพ่อพรหมมาช่องแคพี่นะครับก้นระฆังนะ300 บาทนะครับพี่จ๋าอันนี้เป็นก้นระฆังเอาไป300ก้นระฆัง300องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นสมเด็จวัดระฆังดีกว่าพี่อันนี้แก่ตังอิ้วนะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับแก่ตังอิ้วเลยพี่ดูเนื้อเดี๋ย นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ดูเนื้อดูคราบดูการแขวนเดี๋ยเนี่ยคราบเหือคราบใครรอยแขวนรอยใช้ยังคงอยู่เลยพี่เกศทะลุซุ้มนะแก่ตังอิ้วนะครับดูช่วงอกดูตามซอกแขนนะครับดูช่วงอกดูตามซอกแขนดูรอยตัดเดี๋ยโอ้โหนี่เก่าจริงพี่เก่าแบบ เก่าเหมือนมีร่องรอยการลงรักด้วยพี่นี่ครับไม่ได้เก่าแบบธรรมดานะพี่เห็นไหมเนี่ยดำๆเห็นไหมตามซอกลึกเหมือนมีร่องรอยการลงรักไว้นะครับใช่ไหมเหมือนมีร่องรอยการลงรักไว้พี่หลังกระดานแผ่วๆนะ ดูกระดานเขาขอบจะมีรอยปริ เนื้อมันเป็นข้างหน้ามันเป็นร่องรอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระ350 บาทนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แก่ตังอิ้วเนี่ยแขวนใช้เดิมๆแบบนี้พี่หน้าแขวนหน้าเอาไปใช้ก็พี่หากรอบใส่ดีๆนะสวยเลยล่ะนะครับเอา350 บาทนะครับพี่จ๋า350 บาทนะครับ350 บาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับเป็นจอบนะครับพี่จ๋านี่เป็นจอบเล็ก นะครับจอบเล็กนี่ขอราคาแบบแตกต่างนะพี่นะครับจะได้มีความโดดเด่นกับเขาบ้างนะครับสำหรับจอบเล็กนะนะครับขอราคาแตกต่างจะได้มีความโดดเด่นบ้างครับพี่นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ด้านหลังดูดิเนี่ยดูรอยตกแต่งดูรอยแทงตะไบโอ้โหเนื้อเดิมมาก นะครับพี่จ๋าเนื้อเดิมมากเอา499 บาทนะครับเนี่ยมีความแตกต่างบ้างพี่เนาะจะได้มีความแตกต่างบ้าง499 บาทครับพี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะนี่ตลับเดิมๆพี่เอาไป499 บาทนะครับ499 บาทองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะว่าเป็นพระสมเด็จผมดูเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่าหรือจะเป็นเนื้อดินหรือจะเป็นบางขุนพรหมแต่เป็นพิมพ์สังกติผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะเนี่ยเป็นพิมพ์สังกติครับพี่เนี่ย เห็นไหมมีหูเนี่ย นะครับน่าจะเป็นพิมพ์สังกติแล้วพระเขาเก่าพี่เขาเก็บเดิมเห็นไหมเอาดูความเก่าดูคราบหิ้งความเก่าธรรมชาติดิพี่นะครับร่องรอยการลงกุเนี่ย ธรรมชาติจริงๆพี่พระผมได้มาแบบนี้เลยนะครับพี่จ๋าพระผมได้มาแบบนี้ผมให้เลยพี่นะครับเอา300 บาทนะครับสังกตินะพี่นะครับเป็นพิมพ์สังกติผมเอา300 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ซองไว้นะครับพี่จ๋าผมขออนุญาตใส่ซองไว้พี่300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดครับพี่นะครับพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อสุดครับพี่นะครับเนื้อสวย นะครับพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อสวยมากครับพี่เนี่ยดูเนี่ย เห็นไหมเนื้อสวยนะครับหลวงพ่อสุดนะ เนี่ย นะครับสร้างโบสถ์เนี่ย101นะครับเนี่ย101ครับพี่รุ่นปิตุภูมิ นะครับพี่จ๋ารุ่นปิตุภูมิ300 บาทนะครับรุ่นปิตุภูมินะเอาไป300 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมดูเป็นวัดระฆังนะพี่นะครับแต่มีร่องรอยการต้องใช้ว่ามีร่องรอยการซ่อมนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลยพี่นะครับเป็นวัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหมนะพี่นะองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอกกระบอกนะครับอกกระบอกเขาพี่มีรอยซ่อม เห็นไหมอกก็บอกมีรอยซ่อมแต่ซ่อมแบบเขาเรียกว่าซ่อมโบราณนะพี่นะครับถ้าพระไม่ดีจริงไม่มีซ่อมแน่นอนนะครับพี่จ๋าถ้าพระไม่ดีจริงไม่มีซ่อมแน่นอน ดูเนื้อเนี่ย เอา499 บาทนะครับจะได้มีความแตกต่างครับพี่นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพี่นะในชุดแอบมาของเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ